สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบรรยากาศเรื่องเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับการประชุมของ2มหาอำนาจโลกนะครับระหว่างนะจีนกับสหรัฐนะครับก็ผ่านพ้นไปนะท่ามกลางการจับตาดูนะครับของคนทั่วโลกนะครับวันนี้ผมก็จะเอาบางประเด็นมาพูดกันแล้วกันนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกนะเราพูดเต็มๆเนี่ยนะท่านใดสนใจก็ตามก็ไปฟังในการประชุมรายสัปดาห์ในช่วงบ่ายวันอาทิตย์นะครับบ่าย2ถึงบ่าย3นะแต่ต้องสมัครเข้าไปก่อนนะครับนะเดี๋ยวพูดท้ายคลิป ก็มาดูเนื้อหาข่าวสักนิดหนึ่งนะครับว่าทางประธานาธิบดีสหรัฐนะครับนายโจไบเดนเนี่ยกล่าวในการประชุมนะระหว่างจีนสหรัฐนะครับเป็นการประชุมนะผ่าน Virtual นะ Summit นั่นเองนะผ่านไอตัว แอปพลิเคชันนะครับโดยกล่าวว่าไม่ขัดแย้งนะโดยตั้งใจนะหรือไม่ตั้งใจนะครับแล้วก็เพียงแค่แข่งขันนะอย่างตรงไปตรงมานะครับนะผมจะมาพูดถึงเนื้อหานะในประเด็นนี้นะครับ ว่าการประชุมเสมือนจริงนั้นเนี่ยหมายความถึงการสร้างนะราวกั้นกันตกนะต่อความขัดแย้งระหว่างมหาอำนาจคู่แข่งขันกันคู่นี้นะครับทางประธานาธิบดีไบเดนและประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะครับได้ขอร้องให้มีการสื่อสารที่ดีขึ้นนะครับระหว่าง2มหาอำนาจ โดยทางประธานาธิบดีไบเดนนะครับได้กล่าวว่าพวกเขาเนี่ยนะต้องพัฒนาราวกั้นกันตก เพื่อให้เกิดความมั่นใจนะครับว่าการแข่งขันเนี่ยจะไม่เปลี่ยนทิศทางนะไปสู่ความขัดแย้งนะครับ โดยทางประธานาธิบดีสีจิ้นผิงก็ได้กล่าวว่าจีนสหรัฐเนี่ยนะครับควรจะเคารพซึ่งกันและกันร่วมมือกันในสันติภาพและดำเนินการนะความร่วมมือแบบวินวินนะคือชนะทั้งคู่โดยทางประธานาธิบดีไบเดนนะครับนะได้อ่านนะครับนะ คำแถลงของเขาว่า มันดูเหมือนว่าพวกเราต้องการสร้างราวกั้นกันตกนะของสามัญสำนึกบางประการเพื่อความชัดเจนและซื่อตรงเมื่อพวกเราเห็นไม่ตรงกันและทำงานร่วมกันที่ซึ่งผลประโยชน์ของพวกเราตัดกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะต่อประเด็นความจำเป็นสำคัญของโลกอย่างการเปลี่ยนแปลงทางสภาวะภูมิอากาศ ตามที่เขาได้พูดก่อนหน้านี้มันดูเหมือนว่าความรับผิดชอบของพวกเราในฐานะผู้นำของจีนและสหรัฐอเมริกาเป็นไปเพื่อสร้างความมั่นใจว่าการแข่งขันระหว่างประเทศของพวกเราจะไม่เปลี่ยนทิศทางไปสู่ความขัดแย้งไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจเพียงแค่ง่ายๆฮะของการแข่งขันอย่างตรงไปตรงมา เขามั่นใจว่าในวันนี้พวกเรากำลังจะหารือกันในพื้นที่เหล่านั้นที่ซึ่งพวกเราสนใจห่วงใยจากสิทธิมนุษยชนไปที่เศรษฐกิจนะเพื่อให้เกิดความมั่นใจนะในอินโดแปซิฟิกที่มีเสรีภาพและการเปิดกว้างนะครับ ทางประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนนะครับก็ได้กล่าวนะเป็นถ้อยแถลงนะครับว่าจีนและสหรัฐนะควรมีความเคารพซึ่งกันและกันร่วมมือกันอย่างสันติและมีความร่วมมือแบบวินวิน นะชนะทั้งคู่นะครับเขาตั้งใจที่จะทำงานร่วมกันกับประธานาธิบดีไบเดนเพื่อสร้างความเห็นพ้องกันและการผูกพันแบบบวก เพื่อนำการพัฒนาความสัมพันธ์จีนสหรัฐแบบบวกนะให้ไปต่อข้างหน้า สิ่งนี้เป็นความจำเป็นสำหรับประชาชนของทั้งสองประเทศและรวมถึงเป็นความคาดหวังนะครับของชุมชนนานาชาตินะครับ อันนี้เป็นถ้อยแถลงนะครับนะระหว่าง2ผู้นำโลกนะครับนะสหรัฐและจีนนะครับซึ่งผมได้นำประเด็นนี้มานะพูดคุยให้ฟังท่ามกลางก่อนหน้านี้นะครับมีความตึงเครียดนะทางจีนมีการไปสร้างนะฮะหุ่นจำลองนะเรือรบนะฮะเรือพิฆาตเรือบรรทุกเครื่องบินนะของสหรัฐนะครับนะเพื่อฝึกนะซ้อมรบจริงนะด้วยอาวุธนะครับเขาเรียกว่า Hypersonic Missile นะจรวดที่มีความเร็วนะเหนือเสียงยิ่งยวดนั่นเองนะครับท่ามกลางความขัดแย้งนะในประเด็นของไต้หวันนะจึงทำให้มีการนัดประชุมกัน นะผ่านเขาเรียก virtual summit นะคือไม่ได้พบหน้ากันจริงๆนะก็เป็นการพบหน้ากันผ่านแอปพลิเคชันนั่นเองนะครับนั้นท่านนี้ต้องการฟังเต็มๆวิเคราะห์วิจารณ์อย่างเต็มๆนะครับก็ตามเข้าไปฟังกันได้นะครับในกลุ่ม ArjarnSek 5.0 นะครับซึ่งทุกท่านสามารถสมัครได้นะผมจะ มีการประชุมกันเป็นรายสัปดาห์ในช่วงบ่ายวันอาทิตย์ประมาณบ่าย 2ถึงบ่าย 3นะครับท่านสามารถสมัครได้นะโดยการส่งรายละเอียดของข้อมูลชื่อนามสกุลจริงนะครับอายุอาชีพของท่านเข้ามานะครับในอีเมล address ของผมนะครับนะซึ่งผมจะนำอีเมล address ของท่านเนี่ย นะไปสมัครนะครับจดหมายกลุ่มนะเพื่อในวันประชุมนะครับผมจะส่ง Meeting ID และ Meeting Password ไปถึงท่านก่อนการประชุม 15 นาทีนะครับนะรบกวนส่งเข้ามาในอีเมล address นะครับ ArjarnSeksit@gmail.com เท่านั้นนะครับนะท่านส่งเข้ามาใน LINE ก็รบกวนส่งเข้ามาใหม่และส่งข้อมูลให้ครบถ้วนเข้ามานะครับ นะการประชุมนี้นะครับนะอย่างบอกไม่มีค่าใช้จ่ายนะแต่ท่านสามารถร่วมสนับสนุนนะช่องผมชุมชนผมให้มีความเข้มแข็งแข็งแรงและเติบโตต่อไปนะท่านที่ต้องการสนับสนุนนะครับก็สามารถสมัครสนับสนุนได้นะตามบัญชีเนี่ยนะครับก็ต้องขอขอบคุณท่านที่ร่วมสนับสนุนปัจจัยทั้งหลายมานะครับต้องขอบคุณแล้วก็ทุกไลค์แชร์กดติดตามสนับสนุนช่อง ArjarnSek เสมอมานะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ